คลิปที่แล้วผมแกล้งเพื่อนโดยการใส่ mod ผีไป 4 ตัว ซึ่งผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเมื่อภารกิจเรา fail ก็ย่อมต้องมีบทลงโทษใช่ไหมครับ ผมเลยปิดสมองเข้าเว็บแล้วก็โหลด mod ผีแทบทุกตัวที่เจอ โดยเราจะมีทั้งสมศักดิ์ สมศรี สมชาย ไอ้เหี้ยมากันทั้งบ้านอะในโลกนี้มี 2 อย่างที่ผมกลัวมากที่สุด คือ 1 แมลงสาบ และ 2 คือผี และในคลิปนี้ครับ ผมจะต้องจบเกม Minecraft ให้ได้ โดยมีเหล่า FC อยู่กับผมตลอด ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอเค ข้างล่างเหมือนจะเป็น สมองเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ สติมั้ง เหมือนเคยเห็นอยู่ เริ่มมา Minecraft ตอนแรกก็ต้องตัดไม้นะครับ โอเค แล้วก็คราฟเงาเงาเงาปุ๊บ ไอพวกตัวในเหมืองอะไอพวกผีในเหมืองอะมันจะโผล่มาไหมวะ ถ้าตอนกลางคืนอะอาจจะโผล่แต่ ตอนเช้าไม่รู้ว่าโผล่ไหมนะ โอเคมาเราต้องไปไหนต่อลงเหมืองเหรอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ย รูนปอเต้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ยตะกี้ยุงครับยุง อันนี้อะไรอะ อะไรอะ โอ้โห กูตกใจหมด โอ้โห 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 ออกก่อน โอ้ my god มีของ อุ้ย มีกล่อง สวยได้ดาบมาฟรีแบบฟรีๆ โอ้ย ขนลุก ยังไม่เจออะไรเลย กูขนลุกไปแล้ว อาหารก่อน หาอาหารก่อน สวัสดีครับ What the fuck สวัสดีจ้าน้องวัว เอ๊ะ อันนี้ผมว่าผมไม่ได้ตัดไม้ต้นนี้ไว้นะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์ ผีมาตัดไม้ แต่มึงไม่ตัดให้หมดวะฮะ ไอ้หนู เฮ้ย มันมืดแล้วอ่ะ อ้ายกูชิบหาย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย ถ้า วันนี้เนี่ยต้องปลอดภัยครับ ก็ จะอยู่แบบปลอดภัยนะ นี่ โอเค นี่คือป้อมปราการ ถ้าจิตใจเรามันเข้มแข็ง เราก็จะผ่านไปได้ โอเค อุ้ย ไม่ชอบตอนกลางคืนเลยอ่ะ มันไม่มีตัวอะไรเลยอ่ะ พวกซอมบี้ออกเกิดนี่หว่า กูกลัวไปงั้นแหละ เอ๊ะ อุ้ย ทุกครั้งที่กูขึ้นมากูกลัวทุกรอบ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอเคมันไม่ได้น่ากลัวมากมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นโอ้ยเหี้ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเราแค่ลงน้ำ อันนั้นไฟอะไรอ่ะ น่าจะลาวานะ อุ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้หมึกเหี้ย มันตายได้ไหมอ่ะ โอเคงั้นปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรา จะ เฮ้ยกูว่ามันไม่ใช่คนอันนั้นนะอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ มัน ตัว what the oh my god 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 อะไรเต็มหมดเลยดูดิอะไรวะน่ะอ๋อ นั่นน่ะอันตัวอะไรอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเป็นสักมอดหนึ่งอ่ะโอเคเราจะไม่ยุ่งกับมัน เราจะ อุ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่มึงสิ เอ้ยถ้าเราตีเรื่อยๆอย่างงี้มันไม่เท่าไหร่ครับดูดิดูดิ อ๋อมันอ่อนขนาดนี้เลยเหรอ ไอคนนั้นอะมันไม่หายไปสักทีว่ะ เพื่อนมันเช้าแล้ว เฮ้ยเย็ดแม่เอ้ยกูไม่อยู่กับมึงแล้ว อะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้ my god อยู่ๆก็เป็นมึงมี command block ปะเนี่ย อะไรอะ What the fuck มันกลายเป็นตอนกลางคืนได้ไงวะ ผมขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาต อย่างนี้มันปลอดภัยขึ้นนิดนึงอะนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดินผ่าน แรงมาก อะไรอะความรู้สึกแปลกๆมันมีข้อความขึ้น ฮัลโหลเพื่อนรู้จัก Minecraft เปล่า ยิ่งต่อบล็อกสูงอะยิ่งปลอดภัยนะเพื่อน เฮ้ยอะไรตาแดงๆอะ อ๋อแมงมุม เฮ้ยอะไรดำๆอะเห็นปะ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นอะ มันชับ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 มันที่หยดสองใส่เรา เฮ้ยเห็นปะ เห็นปะ เมื่อกี้ตัวอะไรอะ ผมพยายามมองอยู่นะว่ามันมีตัวอะไรหรือเปล่า อุ้ยไอ้เหี้ย what the โอเคคือ ผมไปเพิ่ม mod มาให้แบบว่ามันเยอะขึ้นเว้ยคือมันมีบาง mod ที่มัน bug เช่นไอ้ mod ไอ้ตัวที่มันยืนตรงนั้นอะมัน bug เว้ย แต่ตอนนี้เราน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรแล้วโอเคเรากลับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรา เอาสร้างอันนี้แล้วก็ เราทำ เราน่าทำโล่นะครับไม่รู้ว่าโล่จะช่วยได้ไหมนะ โอเค อันนี้ โอเค เฮ้ย เย็ดเคผมเย็ดแม่ตะกี้เกมค้าง ตะกี้เกมค้างแล้วกูก็ตกใจจริง เอาดิผมลงน้ำแล้ว โอ้โหเสียงดัง อู้ว้าตัวอะไรอะ อะไรอะ อุ้ยเสียงอะไรอะ อะไรวะนะโอ้ยเย็ดเคเสียงโคตรดังเลย โอ้ my god โอ้ my กูเกิดปุ๊บกูตายปั๊บกูลงมอดอะไรมาวันนี้ เฮ้ย เสียงอะไร มันได้ยินเสียงเดินข้างหลังตะกี้จริงๆ โอ้ยกูตายกูตายกูตายแน่แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น อย่าพึ่งได้ไหมล่ะผมว่าเดี๋ยวเราสร้างอันนี้ดีกว่าสร้างบ้านต้นไม้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อยู่บนนี้แม่งเลย อุ้ย ใคร ไอ้หนู ฮู้ คือถ้ามีบ้านแบบเนี้ยน่าจะปลอดภัยขึ้นนิดนึงตืดตืดตืด น่าอันนี้เสียง original เลยนะแม่ อุ้ยมันบอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจะล่าคุณ อันแน่ ตัวเอง ตัวเอตัวเอง อาจจะ โอ้ my god เสียงอะไรอะ โอ้ เสียงอะไรอะโอ้ยแซบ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  โอ้ my god โอ้ my god หูฟังหูฟังกู เฮ้ยทุกคนได้เสียงเดินปะ อะไรอะอะไร monster อะไรอะ เฮ้ย มันเดินมาใกล้อุ้ย อะไรอะ ฮะ อะไร What ตัวอะไรอะคือเสียงมันเหรอ มันทำโมเดลตัวน่ากลัวมากเลยอะ อุ้ย Still on the time คืออะไรอะ สวัสดีครับ ใครร้องอย่าเพิ่งร้องได้ไหมครับ โอ้ my god โอ้ my god กูปิดก่อนปิดก่อน ปิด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  อุ้ย แมวเหี้ยอะไรนะ โอเคครับทุกคนคือ ผมว่าเราต้องรีบจบแล้วเดี๋ยวพอตอนเช้าเราจะไปหาลาวามา แล้วก็ทำประตูนรกตรงนี้ เราจะไปหาลาวามาแล้วก็เดี๋ยวทำประตูนรก ตรงนี้แล้วก็ไปนรกกันแล้วก็จบเกมกัน ภายในตอนเช้าภายในพรุ่งนี้เลยโอเคจะได้ไม่เจออะไร นี่เนี่ย โอ้กูตกใจหมด มันไม่ทำอะไรเรามันขึ้นมาไม่ได้ What the fuck Oh shit Oh my god โอ้ โอเค โอเค โอเคเราไปเริ่มภารกิจหาลาวาด่วนๆเลยครับตอนนี้เราต้องการลาวามาก เราต้องการลาวาแค่อันเดียวเอง หนึ่งลาวาเท่านั้น จะไปเจอลาวาแถวนี้ได้ไง อะไรอ่ะแม่แม่ครับ ไม่ต้องมาร้องเพลงใส่กูไอ้เย็ดเป็ด เออ โอ้ย ไอ้กู ปล่อยกูก่อน ตัวอะไรอ่ะโอ้ my god ทำไมมันใกล้จังวะ คือมันเข้ามาใกล้แป๊บหนึ่งไอ้หนู โอเค มันใกล้มากเลยอ่ะ โอ้ shit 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 มันไม่เห็นเราใช่ไหม บอกกูทีมันไม่เห็น มันเห็นนะดิ แต่เราอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง ไม่น่าจะเป็นไรไม่น่าจะเป็นไรไม่น่าจะเป็น เนี่ยตรงเนี้ยมันขาดแค่ตรงเนี้ยเราขุดตรงนี้ออก เฮียระหว่างขุดกูเสียวจริงๆ ไอ้เหี้ยมีคนโทรมาโอ้ โอ้ยอะไรวะ ก็วางลาวาตรงนี้ แล้วก็ถ้าลาวาโดนน้ำมันก็จะกลายเป็น นี่เรียบร้อย obsidian กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโว้ย วู้ โอเค เท่าที่รู้นะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่คิดอะ มันไม่น่าจะ อะไรอะ ตะกี้ผมว่าผมตาฝาด What กูโดนอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โอ้แย่เลยโอ้ย ไอตัวนี้ตอนเด็กๆเคยเห็น เอา แรงมาก มีเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ อุ๊ย ขอให้มันไม่เห็นกูอุ๊ย อ้าว ไอ้เชี่ยเอ้ย
A few moments later.
Oh my god Oh my god แล้วมันก็มาตามมันนี่ไง เอาเข้าไป เอาเข้าไป อะไรอ่ะ โอ้ย What Oh my god Oh my god ผมลอยได้ถูเสียว่า นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไร นี่คือเฮ็ดอย่างอ่ะ You are not alone in the dark อะไรอ่ะ เสีย ขุดวางบอก ชุดเกาะหายหมดเลย ไม่เหลือเลยเหรอ คือมึงขโมย ของกูด้วย มึงเอากูไปฆ่าแล้วมึงก็ยังขโมยของกูอีก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกอย่างโอเค เรามีไม้ประมาณนี้ ยังไงเราก็ต้องหาไอ้เนี่ยปราสาทต่อเว้ย ไม่งั้นจบเกมไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีเกาะก็ไม่เป็นไร ตอนแรกไม่คิดว่าในนรกมันจะมีนะเว้ย ไอ้พวกแบบพวกผีอะไม่คิดว่ามันจะเกิดในนี้กันอะ โอเค ไปต่อนะ ไปต่อนะ อย่ามาขวางกันละกัน แม่เอ้ยทำไมมันน่ากลัวกว่าใน โลกอีกวะ You are not alone จ้า จ้า มึงจะให้กูจบไหมฮะ อุ้ยเยอะทำไมต้องเจอเราตรงนี้ อะไรนักหนาเนี่ยมันอยากจบแล้วอะ มันอยากจบแล้วอะมันไม่เคยจบ Minecraft ยากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ อะไรวะ เอ้า เกาะกูหายอีกแล้วกูเพิ่งใส่มา โอ้โห มันเกินไปอันเนี้ย มันจะไม่ให้กูชนะเลยเหรอ ฮะ เหลืออะไรกูบ้างเนี่ย โอ้โหเหลือแต่ขยะ โอ้ my god อุ้ยนั่นน่ะเอาอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วเฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอกูยังไม่ต้องไม่ ตื้อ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  เราควรเก็บไหม ไม่ ไอ้นี่อีกแล้วเราต้องมองมันไว้แบบแค่มองอ่ะ ต้องมองไว้อย่างนี้ต้องมองไว้เรื่อยๆแล้วก็พ้นสายตาแล้วกูก็วิ่งไง ไม่ได้โอ้ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีแบชชั่นอ่ะแต่ว่าเราจะรู้ยังไง ไปหนึ่ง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  โอ้ย3ตัวถามจริง แป๊บนึงFortress มันจะอยู่ตรงไหนได้วะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันบอกว่า Alone in the Dark ถ้ากูปักไฟอ่ะ โอ้ เฮ้ยถ้าเราปักไฟไอตัวนั้นมันจะไม่มาโอเค เล่นเป็นละเล่นเป็นละ ว้าย What อะไรอีกเนี่ยแล้วรอบนี้กูไม่เห็นที่อะไรเลยโอ้โหโอ้โห ช่วยด้วยไอ้เหี้ยปล่อยกูปล่อยกูวางน้ำขุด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 ไม่ได้ขุดเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกัน วางน้ำไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย อุ้ยผมรอดว่ะ ผมรอดว่ะ เหลือจะเชื่อ กลับบ้านก่อนกลับบ้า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 น โอ้ my god โอ้ my god มองอะไรไม่เห็นเลย มันตัวอะไรอ่ะเชี่ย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 เอาไฟก่อน โอ้ what ไม่เอา กูกัน เชี่ยอะไรวะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ กูไม่เล่นเลยสัตว์ What ฝนตกเป็นเหลือด คืออะไรอ่ะ What?